วันหนึ่งเราอาจจะเห็นเขาอยู่ใน Moto ทู MotoGP ก็เป็นได้ Good luck to everyone ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่แทนค่ะนิโคลัสที่เป็นนักแข่งจากออสเตรเลียนะคะ
นะครับ มาจากญี่ปุ่นที่จะเข้าตามมาไปเจอกับเราที่สนามนะครับ จะมาเป็นจากทีมสโมสรอาชีพที่ดูแลนักกีฬา ในเรื่อง mindset ก็จะมาช่วย training ให้เราประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะฮะในปีนี้ แล้วก็อย่างที่เรียนนะครับ ปีนี้นี่คือโอ้กองขึ้นเยี่ยมฮะอ่าเราเป็นความภูมิใจนะครับที่เราได้สนามที่ดีๆ แล้วคิดว่าเหมาะกับการพัฒนาสำหรับนักแข่งและต่อยอดไปสู่ MotoGP ได้นะครับ ก็เล่าคร่าวๆไปเลยนะครับ สนามแรกก็คือในอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ ที่สนามช้างนะครับ International Circuit ถัดไปเราก็จะไปที่ญี่ปุ่นต่อกันสองสนามนะครับ ไปสนามที่สองก็จะเป็นสนาม home race ของ Yamaha เป็นสนามซูโก้นะครับ ที่ circuit ที่ประเทศญี่ปุ่นต่อด้วยโมเตกิหนึ่งในสนามที่ใช้จัด MotoGP เช่นกันนะครับหลัง
Five, four, three, two, one. This is the Yamaha R three bike that will be competing in the twenty twenty-five season. นี่คือโฉมหน้าของม้าศึกนะคะที่เราจะใช้ลงแข่งขันในฤดูกาลนี้ค่ะพี่นุ๊กเป็นยังไงกันบ้าง
แค่เห็นก็หลงรักแล้วครับ
โอเคค่ะลำดับต่อไปนะคะ How you will celebrate. Alright, video, you can do the movement, you can do the voice. Okay, so can I hear you? One, two, three, yay!
One more time for video.
Alright.
สำหรับการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบนะครับหรือมอเตอร์สปอร์ตทางไทยยามาฮ่ามอเตอร์ก็ได้สนับสนุนกีฬามอเตอร์สปอร์ตอย่างมืออาชีพเนี่ยมาเป็นเวลานานพอสมควรนะครับ เราได้เรียนรู้ว่าจุดสำคัญที่สุดจุดหนึ่งคือการพัฒนานักแข่งรุ่นใหม่ โครงการในวันนี้ที่เปิดตัวเป็นปีที่สองคือ Yamaha R three BLU CRU Asia Asia Pacific Championship ซึ่งเป็นการพัฒนาให้โอกาสเยาวชนคนรุ่นใหม่ครับอายุ สิบสามถึงยี่สิบ ปี ในการได้เข้าร่วมการแข่งขันบนสนามจริง การแข่งขันจริง ความ setting ทุกอย่างเป็นจริงทั้งหมด แล้วก็ได้บนสนามระดับโลกด้วย เพื่อเป็นการยกระดับความสามารถ นะในการแข่งขันชิงชัยกันเพื่อสร้างสปิริตของนักกีฬาให้ยกระดับขึ้นเป็นระดับเอเชียแปซิฟิกและก้าวสู่ระดับโลกในที่สุดนะครับ จากที่ผ่านมานะครับได้ผลตอบรับที่ดีมากนะเราจัด อาร์ สาม Blue Crew มาหลายปี ปีที่แล้วประสบความสำเร็จมากที่มี ประเทศที่เข้าร่วม ครอบครบครบครบถึงถึงเอเชียแปซิฟิกทั้งหมดนะครับเราได้เรียนรู้ว่าการพัฒนาทักษะนะและความพัฒนาด้านจิตใจและการเตรียมเรื่องเรื่องร่างกายความพร้อมเนี่ยก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งนะครับ ปีนี้ได้ผลตอบรับดีมากนะฮะแล้วก็จากการที่เราประกาศรับสมัคร จากบริษัทในเครือเนี่ยก็ได้ตอบรับแล้วนะฮะยืนยันแล้วจากที่ประเทศญี่ปุ่น จีน ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ฟิลิปปินส์ เวียดนาม และประเทศไทยนะฮะซึ่งประเทศต่างๆเหล่านี้ก็จะมีเยาวชนที่มาแข่งขันชิงชัยกันถึง ตลอดเป็นฤดูกาลทั้งปีครับ ซึ่งเราก็คาดหวังนะครับว่าตรงนี้จะเป็นโอกาสที่จะสร้างนักแข่ง สายเลือดสายพันธุ์ยามาฮ่านะขึ้นสู่ระดับโลกนะผู้ที่ชนะในโครงการนี้ก็จะเข้าสู่ อาร์ สาม Blue Crew World Championship อีกครั้งหนึ่ง ก็ขอ กำลังใจนะครับจากแฟนคลับทุกท่านนะครับแล้วให้ติดตามผลงานนักแข่งไทย แล้วก็เชียร์ให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จด้วยครับ
ครับ สวัสดีครับผมพสินชมพูรัตน์ครับ ชื่อเล่นชื่อฟูมูลครับ ปีนี้ลงแข่งในรายการรุ่น Blue Crew Asia Pacific ครับ เบอร์ที่ใช้แข่งคือเบอร์ ห้าสิบสาม ครับ ปีนี้ก็ตั้งเป้าหมายในการขี่ Blue Crew Asia Pacific คือขี่แล้วก็ได้แชมป์ครับ เป็นการขี่เก็บคะแนนแล้วก็ได้แชมป์ครับ
มีการเตรียมตัวยังไงบ้างครับกับกับการแข่งขันรายการนี้ครับ
ครับ การเตรียมตัวก็คือการซ้อมฟิตร่างกาย แล้วก็ การที่แบบได้ไปซ้อมกับพวกพี่พี่ตั้นพี่ตั้นแล้วก็การฝึกซ้อมกับพวกยุโรปด้วยแบบของพวก ที่เขามาด้วยก็ฝึกซ้อมไปด้วยกัน แล้วก็พัฒนาจุด จุดด้อยของเราว่าเราด้อยอะไร แล้วก็นำมาปรับใช้ในการแข่งขันครับผม
สนามไหนที่เรารู้สึกมีความกังวลไหม
สารกังวลก็ ไม่มีนะครับเพราะว่าทุกคนก็ไม่เคยขี่เหมือนกัน เพราะว่าเท่าเทียมกันนะครับ ไม่มีใครเคยขี่เหมือนกันใช่ครับ
เราดูไหมว่านักแข่งแต่ละคนเอ่อคนไหนที่รู้สึกว่า น่ากลัว
สำหรับผมก็ ไม่มีนะเพราะแบบทุกคนแบบมาจากแบบเออไม่ มาแบบ skill หน้าแบบเท่ากันทุกคนแบบเท่ากันครับแบบเออกินข้าวเหมือนกันไม่ได้กินธูปไม่ได้กินเทียนสู้ได้แน่นอนครับใช่ครับตัวรถก็จับมาแล้วก็เป็น Blue Crew เป็นสเปคเหมือนบู Blue Crew World ครับคล้ายๆ Blue Crew World ครับแล้วก็ใช้โช้คหน้า Öhlins หลัง Öhlins แล้วก็มี shifter ครับเป้าหมายในปีนี้ก็จะเป็นแชมป์ให้ได้แล้วก็ไปแข่งใน Blue Crew ยุโรปแล้วก็เก็บแต้มแล้วก็ให้ได้แต้มของ Blue Crew ยุโรปครับก็เก็บไปเรื่อยๆไต่ไต่ระดับไปเรื่อยๆพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับใช่ขอฝากแฟนๆเชียร์ด้วยนะครับพศินชมพูรัตน์เบอร์ห้าสิบสามครับ Blue Crew ยุโรปรออยู่ครับขอบคุณครับ
Hello everyone, I'm Dominic Aegerter. I wish all the guys who ride this year in the Yamaha R three Blue Crew Asian Pacific Championship all the best, good luck, enjoy the ride, and I hope to see you one day here in the World Superbike Paddock. Full gas.